เออเออกำลังจะรีบออกไปแล้ว เออ รอที่ร้านอาหารนะ โอเค ได้ได้ได้ โอเค ในหอพักเรามีผู้หญิงคนหนึ่งมาจากบ้านนอก
ลูก
เธอมักจะบอกว่าพ่อของเธอเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เอาของพวกนี้มาอีกแล้วนะ
เอ้ยนี่พ่อเองทำกับมือเลยนะ เนี่ย สะอาดกว่าข้างนอกตั้งเยอะ กินแล้วบำรุงร่างกายด้วย แล้วก็ประหยัดด้วยนะลูกนะ
เอาล่ะเอาล่ะรู้แล้วรีบกลับไปเหอะเดี๋ยวเพื่อนกลับมาก็เห็นกันพอดีไปไป
อ๋อ ลูก
ถึงแม้ว่าเฟิร์นจะพยายามปกปิดฐานะบ้านของตัวเอง
กลับไปได้แล้ว
แต่สุดท้ายเพื่อนๆก็ได้ทราบความจริงอยู่ดี คนเมื่อกี้นี่ไม่ใช่แม่เธอหรอกใช่ไหมอะแต่ถ้าฉันจำไม่ผิดแม่เธอน่าจะเป็นหมอปะ
จะไปเป็นแม่ฉันได้ยังไงล่ะแต่งตัวซะแบบนั้นคนใช้บ้านฉันเองแหละเมื่อกี้แม่ฉันบอกให้แกเอาของมาให้น่ะ
แล้วนี่อะไรอะไม่ใช่ของที่แม่เธอฝากมาให้หรอ
บ้าจะไปใช่ได้ไงคนใช้เมื่อกี้น่าจะลืมไว้อะนี่ อะไรก็ไม่รู้ ทิ้งทิ้งไปเหอะเห็นแล้วจะอ้วก
คุณหนูคะ เอ่อ คุณแม่ของคุณหนูฝากป้าเอาค่าใช้จ่ายรายเดือนมาให้ เมื่อกี้ป้าลืมเอาให้เลย คุณแม่คุณหนูบอกว่าให้ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ อยู่ข้างนอกคนเดียวต้องดูแลตัวเองดีๆ ถ้าค่าใช้จ่ายไม่พอใช้ คุณแม่บอกว่าให้บอกคนที่บ้านนะ เออของพวกนี้ของป้าเอง ป้าเอากลับนะ
เขาช่วยเล่นละครให้ลูกของตัวเอง เพียงเพื่อไม่ให้ลูกขายขี้หน้าต่อหน้าเพื่อนคนอื่น ถึงแม้ว่าลึกๆในใจจะเจ็บปวดมากแค่ไหน ลูกก็คือคนที่แม่รักมากที่สุดเสมอ